เมิ่แล้วครับรายการมวยไทยครับที่จะประกาศสัปดาห์ไปทั่วโลกครับ a w s ราชดำเนิน World Series Special Event ครับ KIT Present จะเศาราชดำเนินโอ้โหเริ่มแล้วครับบัวขาวบัญชาเมฆฝ่ายแดงครับตำนานของมวยไทยที่ผิปีครับมี่คืการกลับมาของเขาครับคู่ต่อสู้นี้ครับโคตะามิราครับทิงจูเนียร์แหมรอเหลือเกินครับโอ้โหหล่อนะครับหล่อมากครับแต่หลอย่างเยี่ยวนี่ ไม่ใช่ลออย่างเดียวครับมีฝีไม้ลายมือการชกไม่ธรรมดาด้วยครับถูกต้องครับเนี่ยเราต้องมาดูครับว่าวันนี้เจอของแข่งเลยครับเจอกับทางด้านบัวขำวบ้านชาเลยครับเกิดมาเตะซ้ายได้คืนว่ายิ้มให้ครับยิ้มหวานดอกัชาครับหนังชาครับแม่ต้องมาดูครับนี่ครับทางด้านของโคต้าเองก็ไม่ปพัชครับมีฟุตเวิร์กนะครับใช้หมัดหน้าให้เป็นประโยชน์แล้วออกไปมีนุ่มซังชองทางเดีวกัครับอ่านะครับอายุห่างกัน22ปีครับโคต้านี่เปิดเกิดในปีที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกร่วมกับเกาหลีแล้วครับ2002ครับ เลยครับฟุตบอลรอบเดือนเดียวครับคุณพ่อของเขาอย่างที่ทราบแล้วครับคังคาซูครับแต่วันนี้ยังต้องบอกว่าแต่ทุบอลอยู่เลยครับคุณพ่อครับแต่ลูกครับตอนนี้นี่มาเดินสายตีแต้มครับโเลื่อนเลื่อนรับหล่นไปเองยับลุงเฮงก็เล่นได้หอมไม่เจ็บแต่เขินครับขนาดขนาดเขิยยังน่ารักครับองตวนมาดูกันต่อครับบนเวทีครับบัวขาวเองก็ไม่ประมาทครับค่อยๆเดินเปิดเกมครับมียกยกขาตั้งไว้สูงๆเตะคืนขึ้นมาครับเฮ้ย อีกปข่งหรือเปล่าครับโคตาครับแม่โดนก้านคอตบะไปลูกนี้ครับอาครับตีกับทีบรับางด้านโคตาครับถือว่าเป็นนักต่อสู้ที่รายแรกครับเดี๋ยวจะเห็นบัวขาวแบบนี้ครับทั้งหมด3ามไฟด้วยกครับไฟแรกนี่ก็้องบอกว่าสร้างทรวัศาตร์แล้วครับคนดูแน่นเวทีครับถูกต้องครับอย่ามีครางครับนี่คือ exhibition match นะครับคู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับแต่เรียกว่าอาราบเอสราชมวยสดชีิจัดมาให้แฟนๆนะครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับบัวขาวโอ้โหดูเับเป่าปากแล้วครับโคตะเป่าปากแล้วครับโคตะานี่เป็นนักบุยญี่ปุ่นคนที่11นะครับที่บัวขาวได้ชกด้วยครับก่อนหน้านี้10คนครับบัวขาวแพ้นักชกญี่ปุ่นเพียง2คนเท่านั้นครับแพ้มาซาโตะแล้วก็แพ้างดนานของซาโตะครับนี่เป็นนักชกคนที่11ครับางดนานของโคตะคิมูระครับที่เจอกับบัวขาวเป็นชาวญี่ปุ่นครับและกรเทียมกันคือนี่คือการกลับมาในรอบ18ตครก็เอาครับหน้ามีหมัดเหมือนกันั็จะได้โคตะาครับ โอ้สู้ครับสู้ครับพี่ลุ้นครับโอ้โหสาวๆลุ้นเลยน่าุดครั้งที่โคตามีออกกระบุญได้เนี่ยแฟนๆปี๊ดเลยทีเดียวครับแต่ว่าบัวขาวตอนนี้ต้องบอกว่าคุมเกมอยู่ครับคุมเกมเขาคอยดูอาวุธครับไม่ต้องรีบครับไม่รีบครับแต่ว่ายังสร้างความสนุกความดูเดือดให้กับแฟนๆอยู่เหมือนกันครับดูครับแยกหมัดกันไปครับบัวขาวป้องกันตัวไว้ก่อนป้องกันตัวมีหนึ่งสองอย่างไรครับโคตานี่อย่างที่ทราบกันดีนะครับเขาเทินโกชกในรูปแบบ เอ็มเอเอครั้งแรกน <ique> ี่สามารถเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับจนซีญี่ปุ่นยกดเขาเป็นไอ้หนูมหัศจรรย์เลยครับสามารถน็อกผู้ชกได้เพียงครั้งแรกในการชกอาชีพของเขาครับดังนั้นนี่ก็มีดีพอถึงพูดเลยครับเอาครับแทงมาครับโอ้ติดตามกันต่อครับยกแรกผ่านพ้นไปครับมาดูคู่ไม่มีเรืงินถึงไงล่ะโอ้เอ้มีแข่งหรือเปล่าครับโคตาโดนมัดขวาของพี่บัวขาวเมื่อสักครู่นี้ครับแหมยกแรกพี่บัวขาวบอกว่า ป้องกันตัวไว้ยกนี้ผมขอเปิดเกมบ้างดีกว่าครับี่แต่โคต้าเนี่ยยังยืมอยู่ได้ครับนี่มีฮุกหนึ่งสองบัวขาวออกมาขวาเข้าไปหนึ่งสองสามสี่แล้วเข่าลากเข้าไปครับโอ้โหดีครับจัดเต็มให้เหมือนกันครับแม้ว่าจะไม่มีการตัดสินครับแต่คู่นี้นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสุดยอดครับความเป็นซุปเปอร์ตาร์ของทั้งคู่ครับขยับเดินเข้าหาครับเบอลบัวขาวครับขยับเข้าไปซ้ายครับโอ้เกี่ยวเกี่ยวได้แล้วทีพื้นไปต่อแล้วเตะข้าวโอ้ โอ้ตอนนี้นี่ตัวขาวเตะทีเดียนี่ไปถึงขั้วใจสาวๆครับแหมสุดยอดครับต้องต้องดูด้วยครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของบัวขาวนะต้องบอกว่าถ้าใครต้านอยู่นี่ก็ถือว่าเก่งเลยครับแหมก็ค่อยเดินค่อยทําครับหาจังหวะฉายให้แฟนๆได้กรี๊ดเหมือนกันครับบัวขาวครับเอาละฮะโคตรตัดเปิดเกมครับเปิดเกมแล้วทําได้หรือเปล่าครับนี่หนึ่งสองสามสี่แล้วเตะขวาไปครับมีคืนแล้วโอ้โหเตะ้ายเตะสายนี่จะข้างซ้ายของบัวขาวนะ แมโคตามาไปชุดแต่ว่าผัวขาวโต้แน่นๆครับนานๆทีแต่ว่าแน่นๆครับมาดูเลยครับสมัยที่ผัวขาวเป็นแชมป์ในวันครั้งแรกครับเป็นนั้นปี2000โคตายัางไม่เกิดครับเป็นแชมป์ก่อนโคตาคยิงสองอ้าวสองขาครับผัวขาวโอ้มีขาใหญ่มากเออจหายจากภาพหมายถึงสาวๆนะครับโอหโห้ดโหโหีแนะ นี่ถ้าผมไปโกหัวทอมหน้าผมจะเป็นแบบนี้นะต้องลองครับต้องลองครับแมแต่ตอนนี้ครับโคตาเองก็ออกมาฟุตเวิร์เหมือนกันครับเพราะว่าแมต้องโดนโดนชุดใหญ่ของพี่บัวขาวเลยครับบัวขาวมาผ่อนเกมให้น้องครับแมดูครับเตะสาไปทีนึงครับแม่หนจะผ่อนเรับผ่อนครับเตะขวาไปทีนึงครับโคตาหนึ่งสองยังไงจังหวะนี้ทําได้หรือเปล่าครับโอ้โหเน้นหมัดครับพี่บัวขาวโคตาเองนีตีกันเชียงครับจุกเรียกว่าเกมรับแล้วครับทางหนีครับแต่ว่ามีอาวุธตอบโต้บัวขาวตลอดเหมือนกันครับ เอาครับเดินบ้างขยับเข้าไปถือว่าพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับตัวน้าโคตะครับเอาครับปัดมาโอ้ยังต่อยไม่โดนครับสายตานักชกวัย40ปีอย่างพี่โบขาวนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับถูกต้องครับกับประสบการณ์ที่ท่องบอกว่าเกิน500ไฟแล้วนะครับดูขาวครับเพราะฉะนั้นใครเจอเนี่ยไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับโอ้โหแล้วดูครับโชว์สายตาแล้วนะครับอายุขนาดนี้อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับอยูหนึ่งสองสามสิบยังโอ้โหชุดนี้ครับยังไง ตัวขาวลุกข้นไปเลยครับนี่ว่าพยายามจะโต๊ะคืนครับสวยขืนไม่ยอมครับตอนขึ้นไปทีนี้เขาบอกเขาจะเอาประสบการณ์อาวุธระดับโลกของตัวขาวนะครับเก็บเป็นประสบการณ์ที่ดีของเข้าครับอ้าวแล้วโอ้แต่ทีน้แน่ตอนนี้นี่ถือว่ามีลุ้นเลยครับดันออกไปครับตัวขาวไปเจาะยาวก่อนครับขยับต่อยหมัดมาไม่โดนครับโอ้โหดึงหลบแม่สายตาก็ดีจริงๆครับ เอาละครับ2ยกผ่านไปครับทุกคนบอกเอ็นดูในความตั้งใจครับแม่เปิดมาจรวดแค่ฟาดห่างครับแบ็คคิกทางด้านของโคต้าครับบัวขาวเปิดเกมเหมือนเดิมครับเดินป้องกันตัวไว้ให้ดียกกัดสูงๆไว้ไม่ประมาทครับแล้วบอกต่อยท้องมาน้องต่อยมาดีครับบัวขาวยุ่ยแล้วครับเดินโจมตีมาดูครับโคต้าพยายามมีมาสวนขึ้นไปครับอ้าวไม่ยอมเหมือนกันครับฝ่ายครับแลกกันเลยครับขยับครับจันป็นบัวขาวครับแม่พยายามที่จะบีฟุตเวิร์กโชว์ครับโอ้โหทฉงนั้นโคต้าที่ก็ ถือว่าสู้ดีครับรอทนรัิใจสาวๆดีครับทำไมทำกันแบบนี้ต้องบอกว่ารุ่นนี้ประสบการณ์ของบัวขาวนะครับแต่ว่าชื่นชมความเป็นนักสู้ของโคตะาครับไม่เกรงศักดิ์ศรีพี่บัวเลยครับเดินห้วโดนไป3ามแข้งสี่แข้งแบบนี้อาสวยขึ้นไปเหมือนกันนี่ครับเจอแข้งระดับโลกเป็นยังไงครับโคตะวิวระ ว่าถ right ้าเจ้าตัวไม่ได้ประสบปัญหานะครับในเรื่องของร่างกายที่เป็นไส้เลือดนี้ได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไปแล้วนะครับโอ้โอ้โอ้เข้าเลยโอ้โหจูบลูกจูบตัวไม่ได้เลยโอ้โหอาจารย์จะโหดหายเลือเกินโอ้โหโอ้โหดานอ้โหโอ้โหไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนี่นาแบบนี้นโอ้ตายเลยนี่ดูครับเข้า ข่าวบนเวทีแต่เป็นเจ็ดถึงรอบๆเวทีเลยครับโอ้โหจะบอกว่าเจ็ดไปทั้งโลกครับข่าวเมื่อสักครู่นี้ของพี่บัวขาวครับโอ้โหเอาดูนี่แหละครับนี่คือ RWS ราชดำเนินบอลซีลลี่ครับเวทีราชดำเนินทุกนี้เปลี่ยนไปแล้วครับนี่คือความเปลี่ยนไปของเวทีราชดำเนินครับอันนี้แม้ว่าจะไม่มีการตัดสินในคู่นี้ครับโอ้แต่ถือว่าใส่กันใส่กัครับเอาครับแล้เอา